เฮ้ยมันรุ่นไหนครับเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย เวฟไอหัวฉีด PGMFI โอ้ย นี่วิศวกรนี่เขาวิจัยมายังไงเนี่ยทำไมมีสายระยงระยางด้วยเนี่ย โอ้ยไฮเทคมากเลยครับ โอ้ย ต้องขอบอกนะฮะ โคตรสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห เป็นไปได้ <laughs> ครับเดี๋ยวดูคลิปแก้แบบเจ๋งๆนะฮะ สปริงคันสตาร์ทขาด นะฮะเดี๋ยวดูคลิป ที่ต่อไปจากนี้นะฮะจะมีวิธีแก้แบบเจ๋งๆไม่ใช่แบบ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห มีแบบนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs> ว่ามันขาดจริงหรือเปล่าผมยังไม่เคยเห็น ก็เรียบร้อยนะฮะ นี่คือขาดแน่นอน นะฮะ อันนี้ก็ประมาณ อ๋ออันนี้เป็นคลิปที่ยังเทสอยู่นะฮะ อันนี้เขาบอกสายไม้ไม่เคยขาด 43,000 ฮะ ก็ตัวนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่า
อยากหูเลยไหมได้มันหอดแสบ
ต้องผ่ากลางเครื่องนะฮะ ถ้าวิธีแก้ปัญหามันมีอันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะฮะเขาแก้แบบนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจากนี้เป็นคลิปแก้ปัญหาแบบดูดีกว่านี้ฮะขั้นเทพนิดนึง อันนี้ก็ยังถือว่าพอใช้ได้โอ้โหตัวนี้ต้องผ่ากลางเครื่องนะฮะ
มาหมางมาถูกเนี่ย
ไม่งั้นก็ผ่าคือสมมติเครื่องหลวมเนี่ย แล้วถึงผ่าคว้านแล้วก็ใส่ลูกสูบใหม่แล้วก็เปลี่ยนถือเวลานั้นก็คือเปลี่ยนสปริงกลางเครื่องไปเลยสปริงคันสตาร์ทนะฮะเพราะสปริงตัวนี้ไม่ใช่เปิดแข้งออกมานี่จะเปลี่ยนได้นะฮะต้องผ่าเข้าไปในกลางอ่ะ ครับเดี๋ยวดูวิธีแก้แบบเจ๋งๆวันนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็น เป็นเวฟไอนะฮะ หัวฉีด PGMFI Fuel Injection นะฮะ ก็เป็นหัวฉีดนะฮะ ไม่มีคาร์บูเรเตอร์ ก็ตัวนี้เป็นชุดโมนะฮะ เป็นโมสแตนเลสทั้งหมดนะฮะ อันนี้โม กาดเครื่องนะฮะ กาดฝาครอบ กาดกันไปเหยียบตรง เสื้อคาร์ดนะฮะ ฝาครอบเสื้อคาร์ดนะฮะ อาจจะไปเหยียบโดนตัวนี้แหว่งขาดได้ ก็เลยโมตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เป็นชุดสแตนเลสขึ้นมานะฮะ ชุดสแตนเลสตัวเนี้ย มันโยงกับตัวนี้นะฮะ ก็คือคันสตาร์ทตัวเนี้ย ก้านคันสตาร์ทในเนี้ย สปริงมันร้อนจากน้ำมันเครื่องมันร้อน แล้วมันล้าด้วยฮะ มันก็เลยขาดนะฮะ สปริงในแกนเพลาคันสตาร์ทเนี่ย นะฮะ มันก็เลยขาดมันไม่ดีดกลับ อันนี้เป็นโมมาแล้วนะฮะ ก็คือเชื่อม ใช้สแตนเลสนะฮะ เส้นประมาณ 5 มิล นะฮะ เชื่อมเข้าไปที่ด้านในนะฮะ ตั้งองศาให้ดีนะฮะ แต่ว่าอันนี้เวลาสตาร์ทปุ๊บเนี่ย ที่คลิปเมื่อที่แล้วเนี่ย ก็คือเขาเป็นพ่วงข้าง เขาโยงสาย ก็คือสายยางรัดของเนี่ย โยงมาที่ตัวนี้นะฮะ แต่ถ้ามันไม่มีพ่วงข้างเนี่ย มันเป็นเวฟไอธรรมดาเนี่ย ถ้าสปริงคลัตช์ขาดเนี่ย ก็คือต้องหาจุดยึดนะฮะ ถ้ายึดเป็นจุดยึดตรงนี้มันเป็นพลาสติก สายยางก็จะมาตรงนี้นะฮะ สายยางรัดของที่จะทำให้ ไอตัวคันสตาร์ทดีดกลับเนี่ย ก็คือ อาจจะ modify ยากนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็เลย คืออธิบายเอกวาลเองเนี่ย ก็ เรื่องเชื่อมสแตนเลสอะไรต่างๆ ก็พอเชื่อมเก่งนะฮะ แต่ไม่ถึงขนาดอาร์กอน เป็นเชื่อมตู้AC ธรรมดานี่แหละ เพราะว่าเครื่องอาร์กอนก็อาจจะหลายแสนนะฮะ อาจจะประมาณ170,000 180,000นะฮะ ดีๆหน่อยพานา ก็เลยใช้ตู้ AC เรานี่แหละ กระแสสลับ เชื่อมนะฮะ แต่ทูบเชื่อมนี่ต้องเป็นทูบเชื่อมค่อนข้างดีนิดนึง พอเราเชื่อมตรงนี้ได้ปุ๊บ เราก็เชื่อมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ทำไมต้องทำเป็นวงโดนัท ถ้าวงโดนัทเนี่ยมันจะเกี่ยวทั้งหมดนะฮะ เข้าใจนะฮะ คือถ้าเป็นขออยู่อย่างเงี้ย ในเมื่อมันถีบลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดได้ในมุมหนึ่งนะฮะ อันนี้ถีบปุ๊บเราทำแบบสถานกลับนะฮะ ทำแบบเท้าๆเย่งๆนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้นะฮะ นี่นะฮะ เหมือนให้มันแบบมีแรงเหวี่ยงตีกลับนะฮะ เหมือนข้อเหวี่ยงนะฮะ ก็คือไม่ถีบแล้วละอย่างนี้นะฮะถ้าถีบแล้วละเขาก็ลงไปข้างล่างนะฮะ ก็อันนี้คือการแก้ปัญหาแบบ อธิบายเอกวาลนะฮะ เดี๋ยวก็มี movement เข้าไปดูว่า เวลาเราเชื่อมเนี่ยเราเชื่อมจากจุดรอยต่อนะฮะ จุดรอยต่อก็คือจุดรอยต่อตัวเนี้ย นะฮะเอาสเตนเลสที่เราม้วนโค้งเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ชุดสเตนเลสที่เรา จะตีม้วนมาแล้วมาใส่ตัวนี้นะสเตนเลสเราตัดมาประมาณนี้นะฮะตัดเผื่อไว้ตีม้วนโค้งโดนัทนะฮะ อันนี้คือตีม้วนโค้งผมตีเป็น2ชุดนะฮะ การตีม้วนก็ปากกานะฮะทำให้เขายาวไว้ก่อน ตีม้วนโค้งก็จับตีนะฮะ ตีเข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะฮะหามุมดัดไปเรื่อยๆดัดไปเรื่อยๆนะฮะใช้ค้อนปอนตีนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคช่างแล้วฮะ ก็แต่ละท่านอาจจะ ฝีมือแตกต่างกันแต่ก็ลองตี ง่ายๆฮะ เหมือนเราดัด ลวดนะฮะ เราก็ตีหาไปเรื่อยๆคือเผื่อเส้นไว้ประมาณสัก เท่าหนึ่งก็ได้ผมตีไว้เท่าหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันจะมีมุมจับ เวลาเราตีเนี่ยถ้าเราเส้นมันสั้นเนี่ยเราจะตียากนะฮะ ครับ ก็พอตีออกได้มันเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปใส่ที่คันสตาร์ท คันสตาร์ทนี่บอกไว้ก่อนว่าถอดออกมาเลยนะฮะ ถอดออกมา จากตัวนี้เลยนะฮะ ถอดออกมาจากตัวนี้เลยตัวนี้ก็เอาน้ำ เอาผ้าชุบน้ำนะฮะหล่อไว้ตัวนี้นะฮะ พันไว้เฉพาะด้านบนนะ ระวังเขาพอเชื่อมแล้วเขาโดนตัวนี้นะ อาจจะไม่ดีนะฮะ อาจจะทำให้สะเก็ดไฟหรือว่าทำให้ตัวนี้ล็อกไปเลยนะฮะต้องระวังนะฮะเอาน้ำมันหยอดเข้าไปในนี้ให้เกิดฟิล์มหล่อลื่นไม่ให้เกิด การขยายตัวแล้วทำให้มันล็อกนะฮะเอาน้ำมันหล่อไว้ หยอดเข้าไปในแกนเพลามันเนี่ยนะ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำแปะไว้ตอนเชื่อมนะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็ก forging นะฮะ ก็คือเหล็กกระแทกนะฮะ ทำให้ grain ของอะไรอะเขาเรียก เนื้อของข้างในเนี่ยแน่นนะฮะ grain ของเขานี่จะถี่ยิบเลย สมมติ grain ของเขาห่างๆ เป็นอิเล็กตรอนห่างๆนะฮะ พอเขาเป็นเหล็ก forging เนี่ยเขาจะแน่นเขา จะทนมากฮะเหล็กตัวนี้คันสตาร์ทนะฮะ เขาจะไม่ใช่แข็งแต่เปาะนะฮะแต่เขาจะ grain เขา จะทนมาก คือความถี่ของ grain เขาเยอะ เวลาแรงดัดที่โค้งงอเนี่ย เขา จะทำได้ยากมาก คือไปทำเขางอเนี่ยยากมาก ไม่เหมือนเหล็กหล่อนะฮะ เหล็กหล่อจะเป็นเหล็ก คาร์บอน ผสมนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นเหล็ก forging เวลาเชื่อมเนี่ย ถ้าไม่ใช่สแตนเลสเนี่ย มันอาจจะเชื่อมไม่ติดนะฮะเวลาเชื่อมหันปากเข้าข้างในนะฮะ เดี๋ยวอธิบายกับวานคง นี่นะฮะหันปากเข้าข้างในนะฮะ แล้วก็เชื่อมไว้ข้างใน ตัวนี้ใช้ประมาณปีหนึ่งนะฮะ ก็ ไม่มีผลอะไรฮะ ก็ในเมื่อเครื่องไม่หลวม ผมก็ไม่เปลี่ยน ผมก็ไม่ไปเอาไปคว้าน คือมันจะเป็นเซตของมันนะฮะ พอเครื่องหลวมปุ๊บ หรือว่าเครื่องน็อกตายไปเลย ก็คือวาล์ว แหวนรั่ว วาล์วรั่วอะไรถึงตรงนั้น รถคันนี้ประมาณ ผมตีไว้ราวๆประมาณแสน กว่าๆนะฮะ เพราะรถมันวิ่งตลอด แต่อันนี้สายไมล์ขาดที่20,000รถคันนี้6 ปีนะฮะ ก็ต้องรอฮะ รอเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไป นะฮะ ที่จะผ่าเครื่องนะฮะ คว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสปริงแกนคันสตาร์ทนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ในนี้ คือเครื่องมันจะมี อันนี้ฝาครอบเฉยๆฮะ ตัวในชิ้นที่2เนี่ย ต่อจากฝาครอบไปเนี่ย ต้องรื้อออกถึงตีนเสื้อสูบนะฮะ นี่ฮะ ถ้าทำไม่ดีหรือว่า ประเก็นอะไรไม่ดีหรือว่าจุดหมุด เคลื่อนนิดนึงเนี่ย น้ำมันตรงเนี้ยจะออกรั่วซึมได้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิปต่อๆกัน นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดู ในส่วนอื่นๆนะฮะ ที่จะอธิบายก็สำหรับตู้เชื่อมนะฮะ ก็เดินไฟ ค่อนข้างต่ำนะฮะ ไม่ต้องเดินไฟเยอะ ก็เดินไฟประมาณ70ประมาณ100นะฮะ ก็เลย ทำให้ไฟพอดีสำหรับตัวของ เดี๋ยวนะฮะ ลวดเชื่อมนะฮะ เป็นยี่ห้อ AWS ฮะ นะฮะบอกทูบเชื่อมสแตนเลสลวดเชื่อมสแตนเลสนะฮะ เส้นประมาณ 13 บาท 15 บาทฮะ แล้วแต่ร้านที่มันเคี้ยวๆจะขายแพงนิดนึง เขาอาจจะนานๆได้ขายนะฮะ กล่องสีเหลืองๆนะฮะ ก็ ก็ใช้งานดีฮะเชื่อมดี นะฮะเดินตะเข็บยาวๆนิดนึง ให้เขามีแรงยึดกับตัว คันสตาร์ทนะฮะ